ชิมงานโฟที T, เดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับต้องบอกว่าไฮไลท์สำคัญเนี่ยดินมีปัญหาเรื่องกลอยใกล้น้ำทะเลดินมันก็เลยกล่อยเพราะนั้นการจเจริมันขอ,ของข้าวเนี่ยผลผลิตเลยได้ไม่เยอะเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของแปลงเขาอธิบายเองว่าสิ่งมหัศจรรย์จากการใช้โฟที T, คืออะไรสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับแนะนําตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ่าชื่ออะไรเอ่ยผมชื่อหนูครับบ้านอยู่โพโพระตมบลไอโพพระอำเภอเมืองจังหวัดเ,เพชรบุรีครับ ปัญหาที่เรากาลังเกินไปที่นี่โซนปัญหาคือดินอ่าดินมันจะเป็นหนาน้ําก่อยครับหนาน้าก่อยอ่าครับ<ม>ถ้าพออง่ายถวานข้าวไปแล้วเปิดเปิดน้ำหมาไม่เกินไม่ถึงเจ็ดวันทาไมเอาน้ำข้าวขาจะตายครับแปลงนี้ของพี่หนูทั้งหมดเนี่ยข้างหลังเราเนี่ย<ม>เห็นบอกว่าเป็นร้อยไร่เลยกี่ไร่พี่ผมผมทำอยู่มาร้อยสามสิบไร่ครับพื้นที่ทั้งหมดร้อยสามสิบไร่แต่แปลงวันนี้ที่เราจะมาคุยเนี่ยแปลงนั้นเนี่ยยี่สิบสองไร่เริ่มใช้โฟทีมาสองรอบ รบอรรบแรกก็คือกับพันข้าวเลยนะหอมปทุมครับหอมปทุมใช้หอมปทุมอยู่มาปีนี้ครับมาใช้กับ่าข้าวขอขอซีเจ็ดเอ็มจีครับหลังจากใช้กับหอมปทุมช่วงแรกกัเนี่ยผลผลิตก็ดีได้ระดับหนึ่งแต่พอมาใช้กับ m g ็มจี่เป็นไงบ้างครับรู้สึกดีครับรู้สึกดีกดียัง,ยงไงดียังไงมันดีคือว่าดีคือว่าไม่ไม่เคยได้แบบนี้ครับนะอ,อยู่มามาใช้ข้อเกี่ยวแล้วมันได้เยอะครับอ๋อมันได้เยอะแล้วก็ไม่เป็นโรค โรคต่างๆไม่เกิดขึ้นอ่าครับขอรวงแห้งนี่แน่นอนผมว่าไม่เป็นแน่ไม่เป็นเลยอ่าฉีดไปกี่ครั้งนะฮะผมฉีดไปสี่ครั้งครับมันก็มีจะมา่ไม่เป็นเลยไม่ได้มันก็มีมั่งอแต่ว่าเป็นส่วนน้อยแล้วก็ดีอีกอย่างคือไม่ล้มครับไม่ล้มอ่าล้มแต่ว่ามันไม่นอนไม่ได้นอนลาบไปมันไม่เสียหายอล้มแต่ว่ายงๆทั้งนี้ว้าวอ่าแททบนี่จะถือว่ามีจะติดทะเลอ่ะล้มจะแลงล้มแรงอ่าครับแต่ถ้าพอใช้โฟทีไปปุ๊บต้นแข็งต้นแข็งช่วยได้เยอะละ ผลผลิตที่ได้เป็นไงครับดีใจแล้วครับยี่สิบสองไร่แน่ดีตได้เคยได้ยูยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ประมาณเนี้ยถือว่าเก่งแล้วเสียแล้วในทุ่งนี้ฉันถือว่าสุดยอดครับแต่ว่าใช้โฟทีสุดยอดฟันนั้นอีกได้าไหร่ครับเป็นยี่สิบห้าได้ไปสามสิบสองตันครับสามสิบสองตันนี่นี่นี่ท่านผู้ชมครับสามสิบสองตันยี่สิบสองไร่นะครับในทุ่งนี้ คนขับรถเกียวบอกว่านี่ทำไมเคยเกียกียวอยู่คนขับรถเกลียวบอกว่าโกงไรกะเคยเกียอกวอยู่ไม่เคยได้แบบนี้อ่ะเออต็มทีได้ส่องเที่ยวฟ้าหมดแล้วครับปีนี้เราไปซีเที่ยวตอนนั้นราคาขายอยู่ที่ห5ห0นะครับก็เท่ากับกำไรเท่านี้มา10ตันเนาะคอาหเหา6550ูคูณไปก็ไม่กี่หมื่นเองเนาะได้มาสองแสนาบาท ถ้าราคาราคาดีนะโหต้นถ้าแบบหม <100 00 S 2> ื่นหนึ่งเหมือนเมื่อก่อนมีอะไรที่พี่หนูจะกล่าวกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าประทับใจโฟทีอย่างไรบ้างประทับใจก่อนที่ว่าตน้นต้นแข็งแล้วก็มองดูแล้ข้อรวงแห้งจะไม่เป็นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยยากล้มล้มเหมือนกันแต่ว่าล้มแล้วก็ไม่นอนเรียบไปอ่ะต้นแข็งขอรวงเน่าไม่เป็นข้าวไม่ค่อยล้มเอนเอนเฉยชฉยยวยยนิดนึงผลผลิตเพิ่มขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ ประทับใจส,สุดๆใช่ใช่โอเคถ้าผมบอกว่าพี่ให้คะแนนเต็มผมหน่อยผมมีร้อยคะแนนให้สักกี่คะแนนครับเอาให้สักร้อยคะแนนครับให้ร้อยคะแนนเลยนะครับว <c ười> ันนี้ทีมงานโฟทีต้องขอบคุณพี่หนูมากครับที่ <c ười> อนุญาตให้เรามาถ่ายทำนะครับแล้วก็วันนี้เราลากันเลยนะครับสว <c ười> ัสดีครับโฟทีเกษตรอิีสินค้ามา กรทั่วไทยอารวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดพ่นทางไปเรามาชายโฟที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 เกษตรอินทรียสินค้ามาใหม่เกษตรกรทั่วไทยอารวาสเกษตรกรทั่วไทยฉีดพ่นทางไปเรามาชายโฟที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 เกษตรอินทรีย์สินค้ามาใหม่เกษตรกรทั่วไทยอารวาเกษตรกรทั่วไทยฉีดแล้วยาวใหญ่เรามาชายโฟที ชีดบ่าฉีดบนชีดกลางชีดล่างฉีดบนฉีดกลางชีดล่างถ้าวนนองว่างเรามาช่วยฉีดกันวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่ต้องมาชีดชีดได้ทุกวันชีดเช้าจะได้ผลดีชีดเช้าจะได้ผลดีชีดด้วยโฟทีโตสุดสายพันธุ์โฟทีโฟทีโฟทีเกษตรอินทรีย์